สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตร บนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตร2นะคะ สูตรบนสูตร2 2 ตัวมา 1 ตัวเดินต่อ ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 64 มาแบ่งปันกัน <coughs> ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำสูตรนี้นะคะ ผู้คำนวณขอแก้ไขตัวเลขนิดนึงนะคะ คือเมื่อวานนะคะ ผู้คำนวณได้ลง สูตรล่าง 2 ตัวมา 1 ตัว สูตรนี้ <coughs> ให้ไปนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนักหนาก็ของผู้คำนวณนะคะ ผู้คำนวณก็บวก ตัวเลขถูกมาทุกอย่างนะคะ แล้วทำไมถึงมาผิดตรงนี้ก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีผู้ท้วงติงเข้ามานะคะ FC ท้วงติงเข้ามา ดูถ้าจะเกรงใจผู้คำนวณนะคะ น่ารักมากเลยบอกเฉยๆนะคะผู้คำนวณก็ต้องแก้ไขเพราะผู้คำนวณก็มาดูว่าอ้าวแล้วเราทำไมทำมาได้ยังไงก็ไม่รู้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ บวก งวดที่เขาออก29นะคะ เราได้2นะคะ จริงบวก1ต้องเป็น3แต่ผู้คำนวณกลับไปลดซะอย่างนั้นนะคะขอแก้ไขนิดนึงนะคะ <coughs> มี2จุดนะคะ เดี๋ยวก่อนช่วงรอที่รอหมึกแห้งนะคะ แล้วก็จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ เราบวกมานี่ถูกหมดนะคะ ก็คือ ตัวนี้บวกได้เป็น5บวก6เป็น11 11บวก8เป็น19 19บวก7เป็น26แล้วก็ใส่6นะคะ เราต้องบวกอีก1ก็เป็น7แต่ผู้คำนวณก็ ยังใส่1อยู่นั่นแหละนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง <laughs> ถ้าจะง่วงจัดนี่นะคะ อันนี้ต้องเป็น7นะคะ เลยเป็นตัวใหญ่เลย แล้วก็อันนี้ก็เป็น3แห้งแล้วนะคะ อันนี้ต้องเป็น3นะคะ สำหรับสูตรทั้งหมดนะคะที่ บอกไปนะคะ อันนี้ถูกนะคะ4 5นะคะ อันนี้ถูกหมด อันนู้นไม่รู้ไปทำไปได้ยังไงนะคะ ต้องขอประทานอภัยด้วย แล้วก็ขอขอบพระคุณ FC นะคะที่ บอกมาสำหรับสูตรนี้เหมือนกันนะคะ เราก็แจงสูตรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ ก็ยังมีคน เข้ามาถามว่าสูตรนี้ทำอย่างไรเอาตัวเลขมาจากไหนนะคะ ผู้คำนวณถือว่าผู้คำนวณบอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะท่านอยากทราบว่าสูตร ล่างสูตร2นะคะ2ตัวมา1ตัวเดินต่อเนี่ย สูตรว่าอย่างไรนะคะท่านกลับเข้าไปดูคลิป ของสูตรนี้นะคะ ให้มา ไม่ใช่น้อยๆนะคะหลายงวดมากนะคะตั้งแต่งวด1กรกฎาคม64ของเรานะคะจนกระทั่งถึง1ตุลาสูตรนี้ทุกคนน่าจะมีแล้วนะคะ โอเค <coughs> ต่อนะคะเรามาทำสูตรนี้กันบ้างนะคะสูตรนี้ก็เป็นสูตรเดินต่อเช่นกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน มาเริ่มบวกอันนี้สูตรบนนะคะเมื่อกี้สูตรล่างอย่าหลงอย่าสับสนนะ โอเคเรามาบวกเลขไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวผู้คำนวณบวกผิดอีก2ตัวมา1ตัว5บวก2เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ12 12บวก5เท่ากับ17แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8เราได้เลข บนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ7และ8เลขที่ออกก็คือ7 8 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ มาทั้ง2ตำแหน่งนะคะ7นะคะมาทั้งหลักร้อยและหลักหน่วย8นะคะมาหลัก10 <coughs> ต่อนะคะ3บวก0เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ7และ8เลขที่ออกก็คือ2 7 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7มาหลัก10บนนะคะ6บวก0เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8แล้วก็ใส่8นะคะ8 <coughs> บวกอีก1เป็น9 <coughs> ทานโทษนะคะ เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ8และ9เลขที่ออกก็คือ5 7 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9บน มาหลักหน่วยนะคะ 3บวก6เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ18 18บวก9เท่ากับ27แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ7และ8เลขที่ออกก็คือ9 7 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7บน มานะคะ0บวก1เท่ากับ1 1บวก7เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ15แล้วก็ใส่5นะคะ5บวกอีก1เป็น6เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ5และ6เลขที่ออกก็คือ8 6 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ6บน มาหลัก10นะคะ4บวก0เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8ทานโทษ เอาใหม่นะคะ4บวก0เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ10 10บวก6เท่ากับ16แล้วก็ใส่6นะคะ6บวกอีก1เป็น7เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ6และ7เลขที่ออกก็คือ5 1 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7บน มาหลักหน่วยนะคะ4บวก0เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ12แล้วก็ใส่2นะคะ2บวกอีก1เป็น3เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ2และ3เลขที่ออกก็คือ7 2 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2บน มาหลัก10นะคะ4บวก0เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ13 13บวก9เท่ากับ22แล้วก็ใส่2นะคะ 2บวกอีก1เป็น3เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ2และ3เลขที่ออกก็คือ2 6 1เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2บนมาหลักร้อยนะคะ ต่อนะคะ3บวก3เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ13 13บวก7เท่ากับ20แล้วก็ใส่0นะคะ0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ0และ1เลขที่ออกก็คือ7 5 0เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0บน มาหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ1บวก6เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ10 10บวก3เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวกอีก1เป็น4เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ3และ4เลขที่ออกก็คือ4 7 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ4บนมาหลักร้อยนะคะ ต่อนะคะ8บวก3เท่ากับ11 11บวก1เท่ากับ12 12บวก1เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวกอีก1เป็น4เราได้เลขบนนะคะ2ตัวมา1ตัวก็คือ3และ4เลขที่ออกก็คือ9 3 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3บน มาหลัก10นะคะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 64 เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะคะ9บวก8เท่ากับ17 17บวก0เท่ากับ17 17บวก0ก็เท่ากับ17แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8เรารอผลนะคะ ค่ะ สูตรนี้นะคะสูตร2บน2ตัวมา1ตัวนะคะเดินต่อประจำงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 64ตัวเลขที่เราได้ไว้นะคะก็คือ7และ8เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรางวัลที่1ของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิติที่เขาออกไปแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 64 นี้ ค่ะ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดนะคะ ต้องขอประทานอภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ได้สูตรเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ผู้คำนวณ ได้คำนวณไว้นะคะ และลงไว้ให้ ที่เราลงไว้ให้นะคะ สูตร 2 บน 2 ตัวมา 1 ตัวนะคะ เราลงไว้ให้เมื่องวดวันที่ 1 กันยายนนะคะ เป็นงวดแรกที่เราลงไว้ให้นะคะ ที่เราลงไว้ให้ก็คือ 3 และ 4 เข้ามา 4 7 5 นะคะ และเมื่อเขาเข้านะคะ ผู้คำนวณก็จะใช้ชื่อว่าสูตร 2 นะคะ บน 2 ตัวมา 1 ตัวเดินต่อ ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน และที่เราให้ไว้ก็คือ 3 และ 4 เข้ามา 935 นะคะ เมื่อเขาเดินต่อนะคะ ผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อในวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 64 และตัวเลขที่ได้ไว้ก็คือ 7 และ 8 นะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะมาหรือไม่นะคะ เขาจะสามารถเดินต่อได้ไหม สำหรับสูตรนะคะ ผู้ใดที่ต้องการสูตรนะคะ หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ยังไม่ได้สูตรดูสูตรเลยนะคะ สูตรของเรานะคะ เราจะใช้ งวดสูตรนี้นะคะเขาเดินมาแล้วนะคะ 13 งวดนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 14 1 ตุลานะคะ ถ้าเข้ามานะคะ ถ้าเขายังเดินต่อก็เป็นงวดที่ 14 เราจะใช้หน่วยหน้า ครั้งที่ 1 บวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่ 2 และบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่ 2 และบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่ 2 อีก 1 ครั้ง เท่ากับ x ตัวที่ 1 ได้เท่าไหร่นะคะ บวก 1 เท่ากับ x ตัวที่ 2 โอเคนะคะ ท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะ และพอมีเวลาว่าง ท่านก็ลองทำดูนะคะ ว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ ผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ <coughs> แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 64 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ